ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องพระมหาชนก คงไม่พลาดท่าเหมือนเมื่อวันก่อน ความจริงเมื่อวันก่อนเข้าใจว่าจะเป็นเล่าเรื่องสุวรรณสาม จึงได้หาเหตุต้นเหตุของสุวรรณสามมาเนื่องในความกตัญญูรู้คุณ แต่บังเอิญมือไม่ดี เอาเรื่องสุวรรณสามไปวางไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบ คว้ามาได้เป็นมหาชนกตอนเล่าไม่ได้ดูหนังสือเพลินไป แต่ก็ไม่เป็นไรต้องขออภัย แล้วก็ดีเหมือนกันจะได้ทราบว่าคนที่มีความดี มีความกตัญญูกตเวทีพระพุทธเจ้าสรรเสริญยังไง ขอเล่าเรื่องต่อไปว่า ท่านพระราชาองค์ใหม่ คือกลายเป็นคนหูเบาแต่อาตมาคิดว่าหูหนัก แกหนักเพราะอะไรหนักเพราะฟังคำประจบสอพอฟังฟังคำยุแยงแต่แข็งแสะ แกเก็บเอาไว้มากๆหูมันก็หนัก ถ้าหูเบาจริงๆมันต้องหูไม่รับคำประจบสอพอไม่รับการสรรเสริญเยินยออย่างนี้เรียกว่าหูเบาอย่างหูพระอรหันต์ เช่นเดียวกับหูของพระอรหันต์หรือว่าหูของพระพุทธรูป อย่างนี้หูท่านเบาไม่มีขี้หู คือไม่มีของเลวในหู เอามาคุยกันต่อไปดีกว่าเรื่องมันจะยืด คนพูดมากแต่มันลำบาก เพราะนั้นว่า ท่านกล่าวต่อไปว่าตามธรรมดาของโลกย่อมจะมีอย่างอย่างนี้ตลอดกาล คือผู้ที่ทรงอำนาจวาสนานี่ กับความเป็นคนหูเบามันจะเป็นของคู่กัน คือหมายความถ้ามีอำนาจวาสนามาขึ้นมาก็มีคนยกยอปอปั้น ยกแบบนั้นยอแบบนี้ ยกบ่อยๆยอบ่อยๆใจมันก็อดไม่ได้ นักเข้านักเข้า ก็ต้องเชื่อ ถ้าใครได้เคยอ่านท่านกล่าวว่าถ้าใครได้เคยสมมติเอานะ ว่าใครเคยเคยอ่านพงศาวดารจริงก็ดี หรือแม้ว่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็ดี เห็นว่าคนหูเบานี่มักจะทำให้บ้านเมืองพินาศชิบหายอยู่เสมอ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ความจริงคนหัวเบาหรือเมาในอำนาจ คนประเภทนี้ทำชาติเมืองพินาศ เราจะเห็นได้ตามประวัติศาสตร์ ว่าบางทีความมั่นคงของบ้านเรายังไม่มี แต่ว่าเพื่อนบ้านเข้ามาทำให้เรามีฐานะเศรษฐกิจพอทรงตัวได้เพราะอาศัยเขา แต่เพราะคนหูเบาเพราะเพราะมัวเมาในอำนาจ กลับแต่เพื่อคนที่เขาช่วยชาติ ให้มีความมั่นคง ออกไปพอที่สุดไอ้เราไม่สามารถจะช่วยตัวได้ก็ทำให้คนของของคนของประเทศเรา ต้องตกงานตกการเข้าป่าเข้าดงไม่มีจะกินไม่มีที่จะนอนกันนับเป็นล้านล้านคน นี่ในสมัยโบราณนะ ที่อาตมาพูดในพูดสมัยโบราณท่านถอยหลังไปหาประวัติศาสตร์ท่านจะพบ ที่บ้านเรือนหรือบ้านเมืองเราต้องประสบกับความย่อยยับอย่างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้น ที่บ้านเมืองของเราต้องพ่ายพังแพ้พังไปทั้งสองครั้งสองหนก็เพราะว่าคนหูเบาเป็นสำคัญ แต่ว่าในสมัยรัตนโกสินทร์นี้นั้นถ้าเราไม่ลืมกัน บ้านเมืองเราก็เกือบจะพินาศไปเพราะบุคคลบางคนที่มีหัวหูเบาแล้วก็เมาในอำนาจ ท่านลงตนว่าเป็นคนพิเศษ เป็นคนดี แต่เนื้อแท้จริงๆเราเอาผีเข้ามาครองเมืองกัน เวลานี้พระราชอำนาจไม่ใช่อยู่ที่พระมหากษัตริย์ อำนาจอยู่ที่คนบริหาร เราก็พบกันมาในสมัยที่เรียกกันว่าประชาธิปไตย บางครั้งเราก็ต้องเรียกกันว่าประชาธิปไตย ตายกันไปหมด บ้านเมืองพินาศย่อยยับเงินทองในท้องพระคลังก็พินาศไปด้วย แต่ว่าคนพวกนี้ดีเขาจะมีความรู้สึกตัวก็หาไม่ยังเข้าใจว่าตนเป็นคนดี แต่ขออภัยคนประเภทนี้ท่านคงจะตายไปหมดแล้ว การที่เอาผีมานินทาก็ไม่เป็นการสมควร แต่ว่าถ้าจะไม่พูดไว้มันก็ไม่ดีเพราะประวัติศาสตร์มีอยู่ ฉะนั้นในฐานะที่อาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูก็ต้องขออภัยท่าน ที่นำเรื่องที่ไม่สมควรจะพูดมาพูดกัน นี่ก็ดีเหมือนกันจะได้เตือนใจบุคคลทั้งหลายที่จะครองเมืองต่อไป ถ้ามีอำนาจราชศักดิ์แล้วก็จงเข้าใจในตัวเองไว้บ้าง ว่าเราไม่ชอบใจใครที่เขาไทยทำอะไรไว้ ที่มันเป็นทางแห่งความพินาศ จงละเว้นการกระทำอย่างนั้นเสีย จงคิดว่าอำนาจราชศักดิ์ยศ มีได้แต่การเสื่อมยศย่อมมี ถ้าหากว่าการครองราชย์สมมติว่ามีอำนาจวาสนาในการบริหารประเทศ ก็ถ้าเราจะต้องออกก็ออกตามวาระอย่าออกอย่างเขาเฉดมันจะเสียใจภายหลัง เล่าเรื่องนี้กันต่อไปพระเจ้าอุปราช โอรชนก ผู้เป็นน้อง ก็ถูกคนไปจบสพกล่าวหา กล่าวหา ว่าท่านจะเป็นกบฏ คือก็ไปฟ้องข้าพเจ้ากรมที่ลาว่า พระเจ้าน้องยาเธอ จะทำการกบฏ คิดคดแต่ผู้พี่ชาย พระเจ้าอุปราชทรงอำนาจในทางบ้านเมืองมาก เพราะอะไร ท่านนี้เพราะว่าพระราชานี่ถ้ามีมหาอุปราช มหาอุปราชนี่ก็มีตำแหน่งคล้ายๆกับว่าเป็นเลขารองลงมา ถึงอย่างน้อยๆเราก็พูดกันสมัยปัจจุบันก็มีอำนาจคล้ายๆกับปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงก็คุมงานประจำมาทั้งหมด รัฐมนตรีก็มีแต่นโยบาย ฉะนั้นมหาอุปราชมีอำนาจในบ้านเมืองมาก จึงมีจึงถูกยุยงแต่แข่งแสะ พี่ชายคิดว่าน้องชายจะกบฏจะกบฏ ท่านกล่าวว่าในครั้งแรกพระราชาก็ไม่เชื่อ ต่อมาครั้งที่สองครั้งที่สามไอ้ลมที่มันพัดมาในอากาศที่ว่าร้ายแรงมีความสำคัญน้อย ไม่สามารถไม่สามารถจะทำใจของคนให้ล่องลอยไปได้ แต่ว่าลมปากที่สำคัญมาก เพราะว่าถูกกรอกหูเข้าบ่อยๆใจของคนที่มีกิเลสก็ลังเล พอหลายหลายวาระเข้าก็เกิดความเชื่อ เชื่อเขาซะแล้ว เชื่อเสียจนลืมว่าผู้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าจะเป็นกบฏนั้นเป็นน้องของพระองค์ ที่คลานตามกันมาแท้ๆแต่ความจริงก็ไม่แน่เหมือนกันนะ พี่กับน้องนี่จะถือว่าซื่อสัตย์สุจริตกับกันแท้ๆก็ไม่แน่ ถ้าไปโดนไอ้เจ้าน้องสารพัดพิษเข้าแล้วก็แย่เหมือนกัน ดีไม่ดีพี่มันก็ฆ่าได้ ท่านกล่าวว่าเข้าลักษณะ ที่เข้าหลักว่า อะไรเสาอันเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลัก ไปมาผลักบ่อยๆเข้าเสายังไหว แม้ความรักระหว่างพี่กับน้อง ก็ตัดได้ ถึงกับใส่ให้จับสั่งให้จับมหาอุปราชไปคุมขังไว้ที่แห่งหนึ่ง โดยหาความผิดไม่ได้ นี่พระราชาหรือผู้มีอำนาจหูหนักมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่หูเบาหูหนักรับคำติรับคำเตือนรับคำยุยงส่งเสริม กลายเป็นไอ้เฒ่าสารพัดพิษไป คำว่าอ๋อขออภัยนะ ถ้าศัพท์นี้ไปชนกับใครขออภัยด้วยไม่มีเจตนา เพื่อใช้การใช้ศัพท์ว่าเฒ่าสารพัดพิษเนี่ยอาตมาใช้สู่เสมอเสมอ เพราะพิษแก่ร้ายเป็นราชาผู้ใหญ่ต้องอยู่ในทศพิธราชธรรม แต่การที่มาฟังความคนประจบสอพอแบบนี้เขาต้องถือว่าเฒ่าสารพัดพิษคือมีพิษทุกอย่าง แม้แต่คนดีก็หาทางประหารประหารได้ ท่านบอกว่าคนล้มอย่าเพิ่งข้ามทำไมล้มแล้วก็ข้ามได้ แต่คนจันไรประเภทนี้แต่ใครล้มอะไรเหยียบเมื่อนั้น เพราะว่าเป็นคนไร้สติไร้ปัญญา ไร้การพิจารณาซึ่งตรงกันข้ามกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสว่านิสสมะกรณังสโยใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า นี่พระราชาผู้มีอำนาจขาดการใคร่ครวญอย่างนี้ต้องเรียกว่าไอ้เฒ่าสารพัดพิษ ทั้งทั้งที่น้องไม่มีความผิดคนไม่มีความผิดก็สั่งไปควบคุมกักขังว่ายังแข็งแรง ต่อมาพระอุปราชถูกควบคุมโดยหาความผิดไม่ได้ ก็เกิด จะหลบหลีกหนีออกไป คิดว่าจะหนีออกไป จึงตั้งสัตยาธิฐานว่าเดชะพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย ตัวข้าพเจ้านี้ไม่ได้คิดร้ายคิดคดทรยศต่อพี่ชายเลย แต่กลับถูกจับคุมขังทำโทษจึงหาความผิดไม่ได้ ถ้าใจข้าพเจ้าซื่อสัตย์ต่อพี่ชายจริงแล้ว ก็ขอได้โปรดให้โซ่ตรวนนี้จงหลุดออกจากตน ก็อย่างนั้นนะแล้วประตูคุกก็จงเปิดออกเห็นประจักษ์เถิด นี่เป็นคำอธิษฐาน ความจริงถ้อยคำแบบนี้บางทีคนปัจจุบันก็จะหาว่าเพ้อเกินไป แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสก็คงจะจริง ความจริงคำอธิษฐานนี้มีผลสำหรับคนดีเท่านั้นแต่คนเลวไม่ไม่ไม่มีทาง เป็นนั้นว่าท่าน โปรชนกท่านเป็นคนดีท่านมหาอุปราชนี่นะ ท่านเป็นคนดีอาศัยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมีหรือเปล่าก็ไม่รู้พระเสื้อเมืองพระกางเกงเมือง นี่ก็อันเป็นอันว่าเวลานี้ที่เราเรียกกันว่าพระสยามเทวาธิราช ด้วยอำนาจวาจาคือด้วยอำนาจความซื่อสัตย์สุจริตสุจริตความเป็นคนดี พอสิ้นคำอธิษฐานเท่านั้น ด้วยอำนาจความสุจริตของท่านพระมหาอุปราช บรรดาเครื่องจองจำทั้งหลายก็หลุดออกจากบ่อพระวรกายของพระองค์ ประตูเรือนจำก็เปิดแบบอัศจรรย์ มันท่านมหาอุปราชก็เลยหนีออกไปได้จากนั้นก็ไปซุ่มซ่อนในตามชายแดนอยู่ไม่ได้แล้วสิ ขืนอยู่ยังไงเขาขังแล้วก็ปล่อยหนีออกไปเขาก็ตามฆ่า ต่อมาบรรดาพวกพลเมืองได้ทราบข่าว ว่าพระอุปราชหนีออกมาจากคุกได้แล้ว แล้วเขาเขาก็เห็นว่าพระเจ้าแผ่นดิน องค์นี้เชื่อถือไม่ได้ คบแต่คนประจบสอพรอ ไม่มีการทรงธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นท่านพระมหาอุปราชเป็นคนบริหารประเทศแทน พระราชาเป็นผู้สั่งท่านเข้าถึงคน บรรดาประชาชนมีความรักมีความเคารพเพราะท่านเป็นคนเป็นผู้ทรงธรรม มีน้ำใจดีอบอ้อมอารีต่อคน ไม่ล้างผลาญเงินในท้องพระคลัง ไม่ใช่ว่ามีอำนาจแล้วก็จัดสรรเงินเอาไปล้างผลาญกินกันแบ่งกัน อย่างสมมติว่า ให้ใครที่เขาไม่ขาดทุนก็บอกว่าเขาขาดทุนจะเอาเงินไปเกื้อกูลแต่แบ่งเข้ากระเป๋าซะบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น เมื่อบรรดาประชาชนเห็นว่าพระราชานี่คบไม่ได้ เชื่อคนประจบสอพอ แม้แต่น้องในไส้ เช่นพระมหาอุปราชซึ่งเป็นคนดีก็สามารถจะก็ยังจับเอาไปฆ่าเอาไปขังเสีย แล้วก็ถ้าคนอย่างเราล่ะ คนดีอย่างนั้นน้องชายท่านคิดฆ่าได้คนอย่างเราท่านก็อาจจะฆ่าได้เหมือนกัน คิดอย่างนั้นเพราะอาศัยความรักในพระมหาอุปราชมาก่อนเห็นว่าท่านทรงความยุติธรรม จึงได้พากันไปเข้าไปเฝ้าและไปสมัครสมัครเป็นพรรคเป็นพวกพระเจ้าอุปราช เป็นมากอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อพระมหาอุปราชได้ไพร่พลมาก ตอนนี้คนมากขึ้นแล้ว ตอนนี้พระเจ้าแผ่นดิน ไม่กล้าส่งคนออกติดตามใช่แล้วในตอนก่อนส่งคนออกติดตามแต่ท่านก็หนีไปไกลไม่พบ ตอนนี้ปรากฏว่าพระมหาอุปราชมีคนมากจัดเป็นกำลังกองทัพได้เต็มที่แล้วพระเจ้าแผ่นดินไม่กล้าตาม เพราะว่ากลัวจะเกิดศึกสงครามขึ้นกลางเมือง ด้วยทราบดีว่าถ้าส่งคนออกไปจับ พระมหาอุปราชก็จะต้องสู้ ก็เลยทำใจดีไม่ติดตาม ให้ใจดีตอนนี้ใจดีเพราะกลัวไม่ใจดีเพราะอุเบกขา และไม่ได้ใจดีเพราะเมตตา สำหรับพระมหาอุปราชเมื่อรวบรวมไพร่พลได้พอสมควรแล้วก็คิดว่า ในสมัยครั้งก่อนเราซื่อสัตย์สุจริตกับพี่ชาย แต่ก็ถูกพี่ชายหาว่าเราเป็นกบฏจับมาคุมขัง จะต้องทำจนถึงต้องทำสัตยาธิฐาน จึงได้หลุดออกมาได้ ตอนนี้ไปเราจะต้องทำความชั่วตอบแทนพี่ชายเสียบ้าง ความจริงจะหาว่าท่านชั่วก็ไม่ได้หลังจากที่พระมหาอุปราช ต้องถูกขังและพ้นอำนาจไป บรรดาเจ้าพวกประจบสอพลอทั้งหลายเหล่านั้น ก็เข้าไปขอสิทธิพิเศษในฐานะที่พระราชาทรงโปรด เบียดเบียนบรรดาประชาราษฎร์ทั้งหลาย ดีไม่ดีกองทหารตั้งอยู่ตรงนี้ มันก็ยุให้คนให้เลื่อนทหารไปตั้งอยู่ตรงโน้น เงินในท้องพระคลังดีๆก็ออกมาแบ่งกันใช้เสีย แบ่งกันกินเสีย แล้วเก็บภาษีอากรราษฎรไม่นับ ในที่สุดก็เบียดเบียนประชากรหลายพวกพ้องของเขาดีอกดีใจกันร่ำรวยกันมาก แต่ถ้าว่าประชาราษฎร์ทั้งหลายน่าเศร้าไปตามๆกัน นี่ทนไม่ไหวแล้วพากันหนีไปหาพระมหาอุปราช ก็ไปเล่าความจริงให้ฟังว่าเวลานี้ไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเต็มไปด้วยความยุกเข็ญ เพราะคนจังไรมัน ข่มเหงน้ำใจซึ่งกันและกันต้องการอะไรอย่างแบบไหนมันเอาทางนั้น แม้แต่บ้านเรือนของใครสถานที่ใดๆที่เป็นส่วนกลางมันไม่ชอบใจพวกมันเผามันก็ไม่มีความผิด แต่พวกเราทำอะไรขึ้นมาสักนิดมันหาว่ามีความผิดจับไปลงโทษด้วยนานาเหตุนานาประการ เป็นอันว่าเมื่อพระมหาอุปราชทราบเหตุการณ์ดังนั้นก็ตื้นตันใจ สงสารบรรดาประชาชนทั้งหลายว่าโอ๋หนอพี่ชายของเรานี่เป็นพาลเสียจริงๆบรรดาราษฎรชายและหญิงได้รับความทุกข์แบบนี้ทนไม่ได้ จึงตัดสินใจว่าถ้าใครก็ดี ถ้าใครเขาคิดว่าเรานี้เป็นกบฏเราก็ยอม แต่หากเราก็จะยอมตายเพื่อความสุขของคนหมู่ใหญ่ จึงได้ตัดสินใจว่าถ้ากันถ้าเช่นนั้นเราก็จะต้องขอยึดอำนาจในการปกครอง เอาพระราชาองค์นี้เป็นได้สักแปดเดือนนั้นไม่ถึงก็ไม่ทราบ เป็นพระราชาได้หน่อยเดียวเนี่ยหูแววแววเบาๆที่แรกก็หูเบาหนักเข้านักก็หูหนัก ก็รับคำพ่อยอยุยงส่งเสริม ไม่ทราบว่าเป็นพระราชาครบปีหรือเปล่า เป็นอันว่าพระเจ้าโอรชนกก็รวบรวมไพร่พล พระมหาอุปราชนะ มีเสบียงอาหารพร้อมแล้วก็ยกกองทัพเข้ามายังเมืองมิถิลามหานคร บรรดาหัวเมืองรายทางรู้ข่าวว่าทัพของพระมหาอุปราชเคลื่อนเข้ามา ก็ไม่มีใครสู้ จะไปสู้ยังไงก็เกลียดไอ้คนไปจบพระราชาแล้วก็เกลียดพระราชาหูเบา หาคนสู้ไม่ได้กลับยกพวกไปเข้ากับพระมหาอุปราชอีก แทนที่จะสู้นะยกกำลังพลมีเท่าไรร่วมด้วยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเด็กคนแก่ไปด้วยกันหมด อาวุธยุทโธปกรณ์อย่างอื่นไม่มีก็เอา จอบบ้างเสียมบ้างสากบ้างกระบองบ้างถือมาเป็นแถว กลายเป็นทัพมาวมาก็มีทั้งคนหนุ่มทั้งคนสาวทั้งเด็กทั้งคนแก่ ทั้งผู้ชายผู้หญิงกองทัพใหญ่มาก เมื่อพระเจ้าโปลชนกก็เลย ได้คนมากขึ้นเอา แหมนี่หนังสือเขียนยังไงเนาะ เป็นอันว่าพระมหาอุปราชก็เลยได้คนมากขึ้นทัพ ก็ยกมาได้โดยรวดเร็วเพราะหาคนต้านทานไม่ได้ ไม่มีใครทานมีแต่เขาสนับสนุน มาจนกระทั่งถึงชานพระนครจึงมีสารส่งเข้าไปท้ารบ นี่ อีตอนทารบนี่มันนึกถึงพระเจ้ายี่อ้ายกับเจ้ายี่นะ ที่พระราชบิดาตายแล้วสองพี่น้องนี่เกิดแย่งราชสมบัติ อยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่ว่านี่ไม่มีคนที่สามนะถ้ามีสองเท่านั้นแหละ พระเจ้าอ้ายเจ้ายี่นะมีพระเจ้าสามพระยาอยู่ด้วยรบกันไปรบกันมาเลยตายทั้งสองคน พระเจ้าสามพระยาไม่ได้เคยคิดว่าจะเป็นพระราชาเลยต้องเป็นพระราชา แต่องค์นี้ไม่อย่างนั้น จึงจึงส่งสารเข้าไปท้าว่าพระเจ้าพี่ ครั้งก่อนหม่อมฉันเคยไม่เคยคิดประทุษร้ายแต่พระองค์เลย แต่หม่อมฉันก็ต้องถูกกักขังจองจำทำโทษ ทั้งทั้งที่พระเจ้าพี่ ไม่ได้พิจารณาเสียก่อน เชื่อแต่คำคนคนประจบสอพรอ นี่เป็นแบบนี้นะคนเชื่อคนประจบสอพรอเนี่ย สัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญากันว่าอย่างไงไม่เป็นสัญญาตามเดิม เป็นพี่เป็นน้องกันแทนที่จะรักกันก็ไปเชื่อคนอื่น ยกยอปอปั้นถือว่ากอดคอกันมายังไงก็ต้องไปอย่างนั้น ดีไม่ดีก็อยากจะเป็นประธานาธิบดีอยากจะเป็นกษัตริย์ อยากจะเป็นอะไรต่ออะไรมันก็เยอะแยะโอ้โหโลกเวลานี้พิจารณากันไม่ไหวไอ้คนประเภทโลภ หูเบาก็ดีโลภโมโทสันประจบสอพลอก็ดีคนประเภทนี้ทำให้คนดีบรรลัยมาเยอะแล้ว ฉะนั้นท่านที่บริหารบ้านบริหารเมืองเนี่ย โปรด อย่าลืมอ่านประวัติศาสตร์ ตอนที่เข้ามาดีก็จงดีตลอดไป ถ้าไม่ดีเมื่อไรก็พังเมื่อนั้น เพราะว่าคนพลเมืองทั้งหลายทุกคนเขามีน้ำใจ เขามีชีวิตจิตใจเขามีความรู้สึกไม่ใช่ตุ๊กตา อย่าคิดว่าพอมีอำนาจวาสนาและจะทำได้ทุกอย่างนั้นบรรลัยมาหลายๆแล้วจำไม่ด้วย เป็นนั้นว่าท่านบอกต่อไปว่าที่พระเจ้าพี่เชื่อคำคนประจบสอพลอ บัดนี้หม่อมฉัน จะต้องคิดประทุษร้ายจะต่อเจ้าพี่บังละ ท่านตอบเมื่อก่อนนี้หม่อมฉันสุจริต มีความกตัญญูรู้คุณเคารพพระเจ้าพี่เจ้าพี่หาว่าหม่อมฉันเป็นกบฏ ตอนนี้ก็ต้องขอเป็นกบฏแน่ ถ้าจะให้เกิดสงครามก็ขอให้พระเจ้าพี่ หมายความถ้าไม่ต้องการให้เกิดสงคราม ก็ขอให้พระเจ้าพี่มอบราชสมบัติให้กับหม่อมฉันเสียแต่โดยดี ถ้าไม่ให้ก็จงเร่งเตรียมตัวออกมาชนช้างกับหม่อมฉันในวันรุ่งขึ้น เมื่อเรื่องนี้คล้ายกับเรื่องพระเจ้าอ้ายเจ้ายี่พอดีนะสู้กันตัวต่อตัว เรื่องทหารอย่าไปยุ่งเขาไม่ยุ่งเรามันสองคนนี่ เมื่อไม่รักกันในฐานะพี่ในฐานะน้องก็มารบกันตัวต่อตัวดีกว่าไม่เก่งจริงๆแม่นี่เจ้าเฒ่าสารพัดพิษมันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราฟังกันต่อไปนะ เหลือเวลาอีกสองนาทีเอ้า สองนาทีก็ว่าไป ฝ่ายพระเจ้าอริฏฐชนก พอมาถึงตอนนี้เข้าก็ต้องตกบันไดพลอยโจรนะสิ พระเจ้าพี่เนี่ย จึงคิดว่าเอถ้าเราไม่ยกไปรบกับเขาจะมอบให้มันก็ไม่เป็นเรื่อง มันก็ต้องสู้กัน สู้ได้หรือไม่ได้ก็จำใจจะต้องสู้ ถือว่าเป็นขัตติยมานะกษัตริย์ต้องมีมานะในฐานะกษัตริย์ สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็สู้ ถ้าสู้ได้แล้วก็อยู่ไปหลายปีถ้าสู้ไม่ได้วันพรุ่งนี้เราตายแน่ เป็นอันว่าเฒ่าสารพัดพิษ ตัดสินใจว่าต้องสู้ ถ้าไม่สู้เขาจะถือว่าไม่เป็นกษัตริย์ แต่ในขณะเดียวกันนั้นพระองค์ก็ทรงเรียกพระมเหสีมา เวลานั้นพระอัครมเหสีกำลังทรงแต่ครรภ์อยู่ พระเจ้าฤทธราชาจึงได้ตรัสเรียกมาแล้วก็สั่งว่าน้องหญิง ขึ้นชื่อว่าสงครามแล้วไม่ดีเลย เพราะมีแต่ความพินาศเท่านั้น เหมือนกับการสาดน้ำรดกันย่อมเปียกปอนไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย จะชนะฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้ หมายความว่าการชนะนั้นก็ต้องชนะ ชนะกันแน่แต่ฝ่ายชนะก็จะต้องมีแผลถึงแม้ถ้ายังไม่ตาย พี่จะต้องยกพลออกไปสู้กับเจ้าโปรชนกผู้เป็นน้อง หากพี่เป็นอะไรไปแล้วก็เจ้าจงพยายามรักษาครรภ์ไว้ให้จงดี เจ้าจงคิดถึงลูกของเราไว้ให้มาก มาสั่งเสียพระชายาแล้วก็ทรงยกพลออกไป เพื่อจะ ไปสู้กับน้องชายแต่ถ้าว่าการจะไปนี่มันกลายเป็นลางสังหรณ์ แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร วันนี้ยกทัพไปไม่ได้ประตูเมืองเปิดไม่ทัน เพราะอะไรเพราะว่าเวลาหมดเสร็จแล้วต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี